อยู่กับร้าน RAKGAME นะครับ วันนี้จะนำเสนอเครื่อง PS4 Slim Board สองหนึ่งศูนย์หก นะครับ เป็นเครื่องเล่นสายเถื่อนนะครับ อันนี้คือเปิดเครื่องรอไว้แล้วนะครับ อ่า อันดับแรกจะเป็นการทดสอบตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นการทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อนะครับ เป็นการค้นหา Wi-Fi ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเครื่องต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นเถื่อนนะครับ โอเค อินเทอร์เน็ตค้นหาได้ปกตินะครับ โอเค ต่อไปเป็นการทดสอบระบบจอยนะครับ อ่า ทดสอบอนาล็อกขวานะครับอนาล็อกขวาเลื่อนได้ปกตินะครับ ทดสอบอนาล็อกซ้ายนะครับ ปุ่ม O ปุ่ม แอล หนึ่ง ปุ่ม แอล หนึ่ง นะครับ ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ปุ่ม แอล หนึ่ง ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง อนาล็อกขวา แอล สาม อาร์ สาม แล้วก็ทัชแปดตรงกลาง ปุ่มใช้ได้ปกติทุกปุ่มนะครับ ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปุ่ม option โอเค ต่อไปเวลาการ run เกมนะครับ อันนี้นอกจากเครื่องนี้เล่นเถื่อนนะครับ เวลา run เกมนะครับ ในเครื่องจะมีเกม อาร์ อี เจ็ด Uncharted สี่ God of War FIFA สิบแปด Sniper สี่ Dragon Ball Fighter Z Batman เปส สองพันสิบแปด จี ที เอ V The Sims Call of Duty World War ทู Tomb Raider แล้วก็ Burnout Assassin's Origin ยู เอฟ ซี สาม จี ที Sport Hitman The Last of Us Stardew Valley Uncharted หนึ่งถึงสาม นะครับ โอเคเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เกมในเครื่องนะครับ เวลาจะ run เกม ให้กดเข้าที่ World Wide Web หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อ run โปรแกรม กดโอเค โอเค อันนี้คือเครื่อง run โปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ เสร็จแล้วก็กดออกได้เลย แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ปกตินะครับ โอเค อันนี้คือเป็นการทดสอบระบบเครื่องเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ หรือใครสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบเครื่องเบื้องต้น PS4 slim สายมืดนะครับ ถ้าจะถ้าลูกค้าต้องการเล่นแท้ก็เพียงแค่ต่อเน็ตและอัพเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เครื่องก็จะสามารถเล่นแท้ได้นะครับ โอเค ร้านRAKGAMEยินดีรับทำความสะอาดเครื่อง PS4 PS5 ลงซิลิโคนใหม่ ยินดีรับนะครับ เริ่มต้นที่ราคา ห้าร้อย บาท ใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ โอเค อันนี้ใช้งานได้ปกติทุกส่วนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของเครื่องนะครับ แต่เนื่องจากเครื่องมันเล่นแท้นะ เครื่องเล่นเถื่อนนะครับ แผ่นที่ใช้ทดสอบจะเป็นแผ่น Assassin's Syndicate นะครับ อันนี้เป็นแผ่นเสียนะครับ ครับ โอเค เพื่ออ่านเครื่องสามารถอ่านแผ่นเล่นได้ปกตินะครับ โอเคคืออันนี้เป็นแผ่นเสียนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรต่อเครื่องนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่อุดหนุนร้านRAKGAMEนะครับ ร้านRAKGAMEยินดีให้บริการนะครับ